ลองนึกภาพตามนะคะ เช้าวันหนึ่งในอีกสัก 10 ปีข้างหน้า เราไม่ได้สะดุ้งตื่นเพราะเสียงนาฬิกาปลุกแบบแสบแก้วหู แต่เป็นเสียงนุ่มๆของระบบในห้องที่กระซิบว่า ข้อมูลชีวภาพเมื่อคืนบอกว่าคุณหลับลึกได้ไม่เต็มที่ ดิฉันเลื่อนประชุมเช้าให้แล้ว ตื่นสายได้อีก 15 นาทีนะคะ
โห
มันไม่ใช่การเดานะคะ แต่เป็นเพราะว่ามันรู้สภาพร่างกายเราดีกว่าตัวเราเองซะอีก
แค่เปิดเรื่องก็น่าสนใจแล้วนะครับเนี่ย
ใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกภาพอนาคตในอีกทศวรรษข้างหน้ากัน จากข้อมูลที่เราได้รับมาสำรวจกัน เราจะมาดูกันว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกำลังจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราแบบเงียบๆ แล้วก็แนบเนียนแค่ไหน ตั้งแต่เรื่องสุขภาพ การเรียนรู้ ไปจนถึงคำถามที่ ใหญ่แล้วก็ท้าทายมากๆ เกี่ยวกับความหมายของการเป็นมนุษย์เลยค่ะ
ใช่เลยครับ และแก่นสำคัญที่น่าสนใจมาก ๆ จากข้อมูลพวกนี้ก็คือ การเปลี่ยนแปลงที่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของอุปกรณ์ใหม่ ๆ หรือแกดเจิตที่ดูว้าวๆนะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนโครงสร้างความสัมพันธ์ ระหว่างเรากับเทคโนโลยี ระหว่างเรากับร่างกายของตัวเอง หรือแม้กระทั่งกับสังคมรอบข้างไปเลย คือแนวคิดหลักที่ผมจับได้คือ วิทยาศาสตร์จะค่อยๆ กลายเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น เหมือนไฟฟ้าหรืออินเทอร์เน็ตตอนนี้แหละครับ
อ๋อ
คือมันอยู่รอบตัวเราตลอดเวลาจนเราเลิกสังเกตไปแล้วว่ามันมีอยู่
โอ้โห พอเปรียบเทียบกับไฟฟ้าแล้วเห็นภาพชัดเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่เรื่องใกล้ตัวที่สุดก่อนดีกว่า เรื่องสุขภาพ ในข้อมูลพูดถึงสิ่งที่เรียกว่า เสื้อผ้าอัจฉริยะ ซึ่งตอนแรกที่อ่านก็คิดว่าคงเหมือนสมาร์ทวอทช์แต่ดูเหมือนมันจะไปไกลกว่านั้นเยอะเลยนะคะ
ไปไกลกว่ามากครับ
ค่ะ มันไม่ใช่แค่เสื้อที่วัดชีพจรได้ แต่เหมือนเป็นผิวหนังชั้นที่สองที่คอยตรวจจับข้อมูลร่างกายเราตลอดเวลาเลย ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิ การเต้นของหัวใจ หรือแม้กระทั่งสารเคมีในเหงื่อที่บอกระดับความเครียดได้แต่ที่ทำให้ทึ่งจริง
อือหือ
ๆ คือแนวคิดที่ว่า ระบบนี้สามารถแจ้งเตือนทีมแพทย์ได้ ก่อนที่เราจะรู้สึกป่วยซะอีก มันทำงานยังไงกันแน่คะ
ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ คือเซ็นเซอร์ขนาดจิ๋วที่มันถูกถักทอเข้าไปในเส้นใยผ้าเลยเนี่ย มันละเอียดกว่าเซ็นเซอร์บนนาฬิกามากครับ มันเลยสามารถตรวจจับการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ น้อยๆในร่างกายที่ปกติเราไม่รู้สึกได้
อย่างเช่นอะไรคะ
อย่างเช่น ระดับการอักเสบที่เพิ่มขึ้นนิดหน่อยในกระแสเลือด ซึ่งอาจจะเป็นสัญญาณเริ่มต้นของโรคหัวใจในอีกหลายเดือนข้างหน้าก็ได้
โห
ใช่ครับ แล้ว AI ที่วิเคราะห์ข้อมูลนี้ก็จะเห็น pattern ที่ผิดปกติ แล้วก็แจ้งเตือนไปที่คลินิกหรือแพทย์ประจำตัวของเราทันที
เดี๋ยวนะคะ นี่หมายความว่าโรงพยาบาลจะโทรมาหาเราแล้วบอกว่า อีก 3 เดือนคุณมีความเสี่ยงจะเป็นโรค X นะคะ เข้ามารับยาป้องกันก่อนดีกว่า อย่างนั้นเลยเหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ
ภาพของการไปหาหมอนี่เปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะ จากที่เราไปเมื่อป่วย กลายเป็นหมอติดต่อเราเพื่อไม่ให้เราป่วย
ถูกต้องเลยครับ นั่นคือการเปลี่ยนกระบวนทัศนะครั้งใหญ่ที่ข้อมูลชุดนี้เน้นย้ำมาก ๆ คือการเปลี่ยนจากการแพทย์เชิงตั้งรับ หรือ reactive ที่เรารอจนเกิดอาการแล้วค่อยรักษา
ค่ะ
ไปสู่การแพทย์เชิงรุก หรือ proactive คือการป้องกันตั้งแต่ต้นตอเลย
แล้วมันก็ลึกไปกว่านั้นอีกนะคะ
ยังไงคะ
ในข้อมูลชี้ให้เห็นว่า ยาที่เราจะได้รับก็จะไม่ใช่ยามาตรฐานที่ใช้เหมือนกันทุกคนอีกต่อไป
หมายถึงยังไงเอ่ย
ลองนึกภาพตามนะครับ AI อาจจะวิเคราะห์โปรไฟล์ยีนของเรา แล้วก็พบว่าร่างกายเราเนี่ยเผาผลาญยาชนิด A เร็วเกินไปทำให้ยาไม่ได้ผล แต่จะตอบสนองกับยาชนิด B ได้ดีเยี่ยม ในปริมาณที่น้อยกว่าคนทั่วไปครึ่งหนึ่ง
อ๋อ
นี่คือระดับความแม่นยำของการแพทย์เฉพาะบุคคลหรือ personalized medicine ที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่ค่ะ ไม่ใช่แค่การรักษา แต่คือการปรับยาให้เข้ากับชีววิทยาของเราคนเดียวโดยเฉพาะเลย สุดยอดเลย พอฟังแบบนี้แล้วรู้สึกมีความหวังมาก ๆ เลยค่ะ ในข้อมูลสรุปประเด็นนี้ไว้น่าคิดว่า โรคที่น่ากลัวในปัจจุบันอย่างมะเร็งบางชนิด หรือโรคทางพันธุกรรมที่เคยเป็นเหมือนคำพิพากษา ในอนาคตอาจจะกลายเป็นแค่โรคเรื้อรังที่ควบคุมได้เหมือนเบาหวานหรือความดันทุกวันนี้
อืม
ที่น่าทึ่งคือมันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเราฉลาดขึ้นแบบก้าวกระโดด แต่เป็นเพราะวิทยาศาสตร์เรียนรู้ที่จะฟัง บทสนทนาที่เกิดขึ้นในเซลล์ร่างกายของเราได้ละเอียดขึ้นกว่าที่เคยเป็นมา
ครับผม
พอพูดถึงการที่วิทยาศาสตร์ฟังร่างกายเราได้ละเอียดขึ้น มันก็น่าคิดต่อนะคะว่า แล้วถ้ามันฟังวิธีคิดของสมองเราได้ล่ะ เรื่องการเรียนรู้จะเปลี่ยนไปขนาดไหน
นั่นน่ะสิครับ
ในข้อมูลพูดถึงเรื่องผู้ช่วย AI ส่วนตัวสำหรับเด็กนักเรียน ที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าการศึกษาไปเลยค่ะ
ครับ เรื่องนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กัน
ภาพที่เห็นคือเด็กแต่ละคนจะมี AI ที่ทำหน้าที่เหมือนครูสอนพิเศษส่วนตัวตลอด 24 ชั่วโมงเลย แต่มันไม่ใช่แค่คอยบอกคำตอบนะคะ มันจะสังเกตว่าเด็กคนนี้เรียนรู้ได้ดีที่สุดด้วยวิธีไหน
อือหือไปสู่การเปลี่ยนแปลงบทบาทของครูที่เป็นมนุษย์ด้วยครับ
อืม
จากข้อมูลที่เราดูมาเนี่ย บทบาทของครูจะเปลี่ยนจากผู้บรรยายหน้าชั้น
ค่ะ
ไปเป็นโค้ชหรือผู้อำนวยการเรียนรู้ หรือ learning facilitator
ค่ะ
คือหน้าที่หลักของครูจะไม่ใช่การป้อนข้อมูล แต่คือการสอนทักษะที่ AI ให้ไม่ได้
เช่นอะไรบ้างคะ
ก็เช่น การทำงานร่วมกับผู้อื่น การคิดวิเคราะห์เชิงวิพากษ์ แล้วก็การจุดประกายความอยากรู้อยากเห็นนะครับ
ฟังดูดีมากเลยนะคะ แต่ในอีกมุมหนึ่งมันก็น่ากังวลเหมือนกันนะ ว่าถ้าเด็กคุ้นเคยกับการเรียนรู้ที่ปรับให้เข้ากับตัวเองตลอดเวลา พอโตขึ้นไปเจอโลกความจริงที่ต้องทำงานกับคนอื่น หรือเจอกับระบบที่แบบหนึ่งขนาดสำหรับทุกคน เขาจะปรับตัวได้ยากขึ้นหรือเปล่าคะ
เป็นข้อสังเกตที่เฉียบคมมากครับ และในแวดวงการศึกษาก็ถกเถียงเรื่องนี้กันอยู่จริงจังเลย แต่แนวคิดหลักที่ข้อมูลนำเสนอก็คือ การศึกษาแบบนี้แหละครับ ที่จะเตรียมเด็กให้พร้อมสำหรับโลกการทำงานในอนาคต ซึ่งมันเชื่อมโยงกันพอดีเลย
อ๋อ
เพราะว่าในที่ทำงาน AI ก็จะไม่ได้มาแทนที่มนุษย์ แต่จะเข้ามาในฐานะเพื่อนร่วมทีมอัจฉริยะ หรือที่เขาเรียกว่า Co-pilot
Copilot
ใช่ครับ ลองนึกถึงสถาปนิกนะครับ แทนที่จะต้องใช้เวลาเป็นสัปดาห์ในการคำนวณโครงสร้างที่ซับซ้อน เขาสามารถสั่งให้ AI รันแบบจำลองเป็นพันๆแบบในเวลาไม่กี่นาที เพื่อหาโครงสร้างที่แข็งแรงที่สุด แล้วก็ใช้วัสดุน้อยที่สุด
ว้าว
ซึ่งนั่นทำให้สถาปนิกมีเวลาไปโฟกัสกับสิ่งที่มนุษย์ทำได้ดีกว่า นั่นคือความคิดสร้างสรรค์ การออกแบบพื้นที่ที่ตอบสนองต่ออารมณ์ความรู้สึก หรือการแก้ปัญหาที่ไม่คาดคิดหน้างาน คือ AI จะจัดการกับงานที่ซ้ำซาก แล้วก็ต้องใช้การวิเคราะห์ข้อมูลมหาศาล เพื่อปลดปล่อยให้มนุษย์ได้ใช้ทักษะเฉพาะตัวอย่างเต็มที่ครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือมันไม่ใช่การแย่งงาน แต่เป็นการแบ่งงานกันทำ โดยให้แต่ละฝ่ายทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดที่สุด
ถูกต้องครับ
ซึ่งสิ่งที่เหลือไว้ให้มนุษย์ทำก็คือ ความคิดสร้างสรรค์ การตัดสินใจเชิงจริยธรรม แล้วก็ความเข้าอกเข้าใจผู้อื่น แต่พอพูดถึงเรื่องการตัดสินใจเชิงจริยธรรมนี่แหละค่ะ มันก็พาเราไปสู่ประเด็นที่ซับซ้อน แล้วก็ท้าทายที่สุดในข้อมูลชุดนี้เลย
ครับ ประเด็นนี้หนักเลย
เพราะเทคโนโลยีทั้งหมดที่เราพูดมา มันเริ่มทำให้เส้นแบ่งบางอย่างมัน เลือนลางลงเรื่อยๆ คำถามที่สำคัญที่สุดในอีก 10 ปีข้างหน้า อาจจะไม่ใช่เราทำอะไรได้บ้าง แต่จะเป็นเราควรทำอะไรมากกว่า
ใช่เลยครับ
ในข้อมูลยกตัวอย่างที่น่าขนลุกเหมือนกันนะคะ อย่างเช่น เทคโนโลยีการตัดต่อยีน หรือ gene editing ที่ด้านหนึ่งก็อาจจะช่วยกำจัดโรคทางพันธุกรรมที่น่ากลัวอย่างฮันติงตันได้ แต่ในอีกด้านมันก็เปิดประตูสู่การออกแบบคุณลักษณะของทารกได้เหมือนกัน
ใช่ครับ หรือเรื่องการเชื่อมต่อสมองเข้ากับคอมพิวเตอร์โดยตรง ที่อาจจะช่วยให้ผู้ป่วยอัมพาตกลับมาสื่อสารได้อีกครั้ง ซึ่งมันเป็นเรื่องที่สุดยอดมากนะ
สุดยอดมากค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันมันก็ทำให้เกิดคำถามว่า แล้วจุดสิ้นสุดของมันอยู่ตรงไหน เราจะเพิ่มความจำเหรอ เพิ่มความสามารถในการคำนวณเหรอ แล้วเส้นแบ่งระหว่างมนุษย์กับเครื่องจักรมันจะอยู่ตรงไหนกันแน่
นั่นน่ะสิคะ
สิ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่งในประเด็นนี้ ที่ข้อมูลพยายามจะสื่อก็คือ เทคโนโลยีกำลังบีบให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามเชิงปรัชญาเกี่ยวกับตัวเอง นี่ไม่ใช่ปัญหาทางเทคนิคอีกต่อไปแล้ว แต่มันเป็นปัญหาเชิงจริยธรรมและอัตลักษณ์ ที่สังคมทั้งสังคมต้องช่วยกันหาคำตอบว่า เราอยากจะขีดเส้นแบ่งไว้ที่ตรงไหน หรือบางทีเราอาจจะต้องนิยามคำว่าความเป็นมนุษย์กันใหม่อีกครั้งเลยด้วยซ้ำครับ
โห เป็นประเด็นที่หนักแล้วก็ใหญ่มากจริง ๆ ค่ะ งั้นเราลองขยับจากเรื่องที่ซับซ้อนระดับตัวตน มาดูภาพที่ใหญ่ขึ้นในระดับโลกกันบ้างดีกว่า ในข้อมูลพูดถึงการเปลี่ยนแปลงด้านพลังงานที่ค่อนข้างชัดเจนมาก ว่ายุคของพลังงานฟอสซิลกำลังจะค่อยๆ หมดไป
ใช่ครับ และมันไม่ใช่แค่เพราะเรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างเดียวนะครับ แต่เป็นเพราะปัจจัยทางเศรษฐศาสตร์ด้วย
อ๋อเหรอคะ
ครับ ข้อมูลชี้ว่าต้นทุนของพลังงานสะอาด อย่างพลังงานแสงอาทิตย์หรือลมเนี่ย มันถูกลงอย่างรวดเร็วจนถึงจุดที่ในหลาย ๆ พื้นที่ มันถูกกว่าการสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินใหม่แล้ว ประกอบกับเทคโนโลยีแบตเตอรี่ที่พัฒนาไปมากทำให้เราสามารถเก็บพลังงานส่วนเกิน จากตอนกลางวันไว้ใช้ตอนกลางคืนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย
ซึ่งมันก็จะส่งผลต่อภาพของเมืองที่เราอยู่ไปโดยปริยายเลยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ
ในข้อมูลฉายภาพของเมืองอัจฉริยะหรือ Smart City ที่น่าสนใจมาก เช่น ระบบจัดการจราจรที่รถยนต์ทุกคันสื่อสารกันเอง เพื่อลดอุบัติเหตุและรถติด
อือฮึ
หรือเสาไฟถนนที่จะสว่างขึ้นเมื่อมีคนเดินผ่าน แล้วก็หรี่ลงเมื่อไม่มีใครอยู่เพื่อประหยัดพลังงาน มันเหมือนเมืองทั้งเมืองกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่คอยปรับตัวให้เข้ากับการใช้งานของเราตลอดเวลาเลย
และเมื่อเรามองให้ไกลออกไปอีกนอกโลกของเรา ข้อมูลก็ชี้ให้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นของการกลับไปสำรวจอวกาศอย่างจริงจังอีกครั้งหนึ่งครับ มีแนวคิดเรื่องการสร้างฐานถาวรบนดวงจันทร์ ซึ่งเป้าหมายหลักไม่ได้มีไว้เพื่ออยู่อาศัยนะ
อ้าวเหรอคะ
แต่เพื่อใช้เป็นเหมือนสถานีแวะพัก หรือเป็นศูนย์ทดลองเทคโนโลยีสำหรับการเดินทางที่ไกลขึ้นอย่างการไปดาวอังคารครับ
การไปดาวอังคาร ฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์ที่ใกล้ความจริงเข้ามาทุกทีเลย แต่เป้าหมายของการทำเรื่องที่ดูยิ่งใหญ่แล้วก็ไกลตัวขนาดนี้คืออะไรคะ เราพยายามจะหาบ้านหลังใหม่เผื่อไว้ในกรณีที่โลกอยู่ไม่ได้แล้วเหรอคะ
นั่นเป็นความเข้าใจที่แพร่หลายครับ แต่แก่นของแนวคิดที่ข้อมูลนำเสนอไว้นั้นลึกซึ้งกว่านั้นมาก
ค่ะ
เป้าหมายของการออกไปสำรวจอวกาศไม่ได้มีไว้เพื่อหนีออกจากโลกที่กำลังมีปัญหา แต่มีไว้เพื่อเรียนรู้ครับ
เรียนรู้
ใช่ครับ การพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อความอยู่รอดในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายนอกโลก จะผลักดันให้เราค้นพบนวัตกรรมใหม่ๆ ที่สามารถนำกลับมาใช้แก้ปัญหาบนโลกได้ อย่างเช่นระบบรีไซเคิลน้ำและอากาศแบบวงจรปิดสมบูรณ์ หรือการปลูกพืชโดยไม่ใช้ดิน มันคือการมองออกไปข้างนอก เพื่อที่จะเข้าใจและหาวิธีรักษาสิ่งที่อยู่ข้างใน ซึ่งก็คือโลกของเราให้ดีขึ้นกว่าเดิมครับ
เป็นมุมมองที่เปลี่ยนความคิดไปเลยนะคะเนี่ย พอฟังภาพรวมทั้งหมดแล้ว จะเห็นได้เลยว่าจากข้อมูลที่เราได้สำรวจกันมา อนาคตในอีก 10 ปีข้างหน้า เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่ง แล้วก็น่าคิดตามไปพร้อมๆกันเลย ตั้งแต่ระดับเซลล์ในร่างกายเรา การเรียนรู้ การทำงาน ไปจนถึงคำถามใหญ่ ๆ เกี่ยวกับตัวตนของเรา แล้วก็ทิศทางของโลกใบนี้
ใช่ครับ และมีอุปมาหนึ่งในข้อมูลที่ผมคิดว่ามันทรงพลัง แล้วก็สรุปทุกอย่างได้ดีมาก คือการเปรียบเทียบว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนั้น ไม่ใช่ทั้งพระเอกและผู้ร้าย แต่มันเป็นเหมือนกระจกบานใหญ่บานหนึ่ง
กระจก
ครับ มันแค่สะท้อนให้เห็นว่า มนุษย์อย่างเราเลือกที่จะเป็นแบบไหน เรามีความสามารถอันมหาศาลอยู่ในมือ แต่เราเลือกที่จะใช้มันเพื่อสร้างภาพสะท้อนแบบใดในกระจกบานนั้น
อื
ซึ่งมันก็ทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามที่สำคัญที่สุดครับ และเป็นคำถามที่เราทุกคนในฐานะสังคมต้องช่วยกันตอบ นั่นคือ เรากำลังจะใช้ความรู้และเครื่องมือทั้งหมดนี้ เพื่อสร้างโลกที่น่าอยู่ขึ้น หรือเรากำลังสร้างแค่โลกที่สะดวกขึ้น
โลกที่น่าอยู่ขึ้น กับโลกที่สะดวกขึ้น
สองคำนี้อาจจะดูคล้ายกันนะครับ แต่ความหมายและผลลัพธ์ของมันแตกต่างกันอย่างมหาศาล โลกที่สะดวกขึ้นอาจหมายถึงการส่งของที่เร็วขึ้น แต่โลกที่น่าอยู่ขึ้นอาจหมายถึงการมีเวลาให้ครอบครัวมากขึ้น เราจะเลือกอะไร
เป็นคำถามที่ต้องหยุดคิดเลยค่ะ และข้อมูลชุดนี้ก็ทิ้งท้ายไว้อย่างน่าสนใจนะคะว่า อนาคตทั้งหมดที่เราคุยกันมา มันไม่ได้อยู่ไกลตัวเลย แต่มันกำลังเริ่มต้นขึ้นแล้วจากการตัดสินใจเล็กๆ น้อยๆ ในวันนี้ นี่จึงนำไปสู่คำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากให้ผู้ฟังได้กลับไปขบคิดกันต่อค่ะว่า หากอนาคตคือกระจกที่สะท้อนการเลือกของเราในปัจจุบันแล้วแล้วก็ มีการตัดสินใจอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนที่เราแต่ละคนสามารถทำได้ตั้งแต่วันนี้ เพื่อที่จะช่วยกันกำหนดภาพสะท้อนในกระจกบานนั้น ให้เป็นโลกที่เราอยากเห็นจริง ๆ ในอีก 10 ปีข้างหน้าค่ะ